สวัสดีครับผมJOETHzครับคลิปนี้มีข่าวดีมาบอกนะครับเนื่องจาก GTA ภาคเก่านะครับทั้ง 3 ภาคนะครับ GTA 3 Vice City GTA San 3 ภาคนี้นะครับเขาก็จะมามัดรวมกันนะครับเหมือนกับข้าวต้มเลยนะครับแล้วก็เอามาขายแบบ remaster ภาพสวยสุดจัดเลยทีเดียวเชียวนะครับแล้วก็ในคลิปนี้เดี๋ยวจะมีข่าวทั้งหมดนะครับมาบอกให้ฟังนะครับว่าตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างแล้วนะครับแล้วก็รายละเอียดต่างๆนะครับครบเลยทีเดียวเชียวนะครับแล้วก็เป็นข่าวที่น่าเชื่อถือได้นะครับเพราะว่ามีลิงก์อ้างอิงอยู่ใต้คลิปเลยนะครับลองกดเข้าไปอ่านดูก็ได้นะครับและสำหรับคนที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยละกันนะครับเดี๋ยวถ้าตัวเกมหลักออกมานะครับเดี๋ยวผมจะซื้อเอามาเล่นในช่องเลยนะครับก็กดติดตามรอไว้เลยแล้วกันนะครับก็คือเมื่อเดือนที่แล้วนะครับก็มีข่าวลือมานะครับว่าเกม GTA ภาค 3 Vice City แล้วก็ GTA San นะครับ3ภาคนี้นะครับเขาก็จะมาทำใหม่แล้วก็เอามาขายนั่นเองนะครับก็คือเราซื้อทีเดียวได้ถึง3ภาคนะครับแล้วก็3ภาคนั้นจะเป็นภาค Remaster นั่นเองนะครับ Remaster ก็คือมันจะเป็นการทำซ้ำนั่นเองนะครับก็คือทำซ้ำขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าจะคงแบบเดิมไว้นะครับแล้วก็จะเป็นการอัพกราฟิกตัวเกมให้ดีขึ้นแล้วก็ gameplay ด้วยนะครับให้เข้ากับยุคสมัยนี้นะครับถ้าพูดง่ายๆเลยก็คือภาพอาจจะสวยเลยทีเดียวเชียวนะครับแล้วก็ยังรักษาความคลาสสิกของตัวเกมไว้อยู่นะครับและมีข้อสังเกตอีกนิดนึงนะครับเขาบอกว่ามันจะเป็นการ remaster ใช่ปะ remaster ก็คือการทำซ้ำอีกรอบนะการทำซ้ำอีกรอบและแค่ปรับกราฟิกให้มันสวยขึ้นแล้วก็ปรับอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ว่ามันจะมีอีกแบบหนึ่งก็คือรีเมคเนาะถ้ารีเมคนี่ก็คือทำใหม่หมดเลยนะครับแต่ว่าจะเป็นเนื้อเรื่องแบบเดิมนะครับหรือว่าอาจจะปรับอะไรนิดหนึ่งนะแต่ว่าถ้าเป็น remaster แสดงว่าภาพอาจจะไม่สวยเท่าเกม GTA ภาค 5 ก็เป็นได้นะครับเดี๋ยวเราต้องรอดูนะครับอันนี้ก็เป็นข้อสังเกตเนาะและชื่อเกมเต็มนะครับลืมบอกไปนะชื่อเกมเต็มยาวๆนะครับแต่ว่าก็เป็นชื่อที่เคยออกมาแล้วก่อนหน้านี้นะครับและชื่อก็คือ Grand Theft Auto The Trilogy Definitive Edition โอ้โหจะยาวไปไหนนะครับสำหรับคนที่ได้ฟังชื่อนี้แล้วนะครับก็จะอ๋อเลยนะครับเพราะว่าเคยเอามาขายรอบนึงแล้วนะครับแต่ว่ามันจะเป็นแค่การมัดรวมทั้ง3ภาคเก่าเฉยๆนะครับก็คือภาคแซนภาคไว้แล้วก็ภาค3นะครับก็คือมันไม่ได้ปรับอะไรเลยนะครับก็คือเอามายัดรวมกันแล้วก็ขายนะครับอันนี้เขาเคยเอามาขายรอบหนึ่งแล้วนะครับและหลายคนน่าจะอยากรู้นะครับว่ามันลงเครื่องไหนบ้างนะครับก็คือลงเครื่อง Play 5 Play 4 แล้วก็ Xbox One Xbox Series ก็จะมี2ซีรีส์เนาะก็จะมีซีรีส์ X กับซีรีส์ S นะครับนะ2ซีรีส์เลยทีเดียวเชียวนะครับแล้วก็แน่นอนนะครับลง PC ด้วยตบมือรัวๆเลยนะเราได้เล่นแล้วนะครับและสำหรับใครที่มี Nintendo Switch ก็สามารถเล่นได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับปลายปีหน้านะครับ 2022 นะครับ จะลงให้บนมือถือด้วยนะครับ เราก็เอะใจตรงนี้แหละที่บอกว่า remaster กับรีเมคนะครับ เพราะว่ามันลงมือถือด้วยแสดงว่ากราฟิกมันไม่โหดเท่าเกม GTA 5 แน่นอนเลยนะครับแหมก็แอบเสียดายนิดนึงนะครับ แต่เราก็ต้องรอดูแหละเนาะว่ากราฟิกมันจะสวยแค่ไหนนะครับ แล้วก็มีคาดการณ์ล่วงหน้าด้วยนะครับ ว่าตัวเกมจะขายตอนไหนนั่นเองนะครับเขาบอกว่าประมาณสักอาทิตย์หน้าแหละนะครับ จะมีการประกาศออกมานะครับ อย่างเป็นทางการทำนองนั้นแหละ ก็เป็นข่าวลือออกมานะครับ วันนี้วันที่ 9 ใช่ปะก็อาจจะเป็นอาทิตย์หน้านะ เดี๋ยวเรารอดูเลยนะครับ และเขาบอกว่าตัวเกมน่าจะออกขายจริงๆนะครับ วันที่ 22 ตุลานี้นะครับ เนื่องจากวันที่ 22 ตุลาเป็นวันสำคัญครบรอบ 20 ปีของเกม GTA ภาค 3 นั่นเองนะครับ นี่วันดีเลิกดียามดีนะครับ ไม่ออกวันนี้จะออกวันไหนนะครับ คิดว่าอย่างนั้นเนาะ ก็รอซื้อกันได้เลยนะครับ เก็บตังค์รัวๆเลยนะครับ และก่อนที่จะจบคลิปนะครับ ผมอยากลองถามทุกคนนะครับ ว่าอยากจะได้อะไรในตัวเกมนะครับ ก็คืออยากจะให้เขาใส่ฟีเจอร์อะไรเข้าไปนะครับ อย่างเช่นถ้าภาค 3 กับภาคไว้นะครับ ที่แน่ๆเลยก็คือพระเอกมันว่ายน้ำไม่ได้เนาะ <laughs> ก็อยากจะให้มันว่ายน้ำได้นะครับ สงสารมันเนาะ สงสารผู้เล่นนี่แหละเนาะ และสำหรับใครที่อยากจะให้เขาเพิ่มอะไรนะครับ ลองเม้นใต้คลิปดูได้เลยนะครับ ส่วนวันที่ 22 นะครับ เดี๋ยวเรารอดูนะว่าตัวเกมจะมาจริงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวถ้ามาจริงผมจะซื้อมาเล่นในช่องเลยนะครับ รอติดตามชมกันได้เลยนะครับ แหมอุตส่าห์กำลังทำเนื้อเรื่องเกม GTA 3 ในช่องอยู่นะ ไม่แน่ใจว่าจะได้ทำใหม่หรือเปล่านะครับ ต้องรอดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วย เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับผม แล้วก่อนที่จะจบคลิปนะครับ ผมเพิ่มเติมอีกนิดนึงแล้วกันเนาะ หลายคนน่าจะอยากรู้นะครับว่าเขาจะไปขายที่ไหน เพราะว่าตัวเกม GTA San พวกนี้นะครับ GTA San Vice City GTA 3 มันไม่มีขายใน Steam เนื่องจากมันถูกแบนนั่นเองนะครับ พระเจ้าช่วยไม่น่าเลยนะครับ แต่ใน Steam กลับมีเกม GTA 5 ขายซะงั้นเชียวนะครับ แต่ว่าเราไม่ต้องเสียใจนะครับ ถ้าเราเป็นคนไทยนะครับ ถ้าสมมติว่ามันไม่ลง Steam ใช่ปะ เราก็ไปซื้อที่โปรแกรม Rockstar เลยนะ เราไปซื้อที่โปรแกรม Rockstar มันก็มีเกม Steam ขายนะครับ แล้วก็ราคาก็จะไม่ค่อยลดเท่าไหร่ เฮ้ย ไม่ใช่ ก็คือมันก็ลดอยู่นะ แต่ว่าก็เป็นช่วงเทศกาลแหละ สังเกตดูนะ ตอนนี้พวกเกมพวกนี้นะมันขายอยู่ที่ rate 300 นะ นี่ภาค 5 ก็ 900 เลยนะครับ เมื่อไหร่จะลดเนี่ย แต่ว่าเราก็มีแล้วแหละนะครับ แล้วก็เราก็สามารถซื้อได้นะครับ ผ่าน PayPal True Money Wallet อะไรประมาณนั้นแหละนะ ซื้อได้นะ นี่ไงผมก็ซื้อมาแล้วนะครับ นี่พวกภาคเก่าๆผมก็ซื้อเก็บไว้นะ ก็ประมาณนี้ ส่วน GTA IV นะครับ หลายคนถามมาเยอะเลยนะครับ ว่าจะไปซื้อที่ไหนนะครับ ภาค IV นะ เราจะเป็นจะต้องไปซื้อจากเว็บนอกนะครับ ก็คือเอาคีย์มันมานะครับ แล้วก็เอามา activate ในโปรแกรมนี้สามารถทำได้นะครับ ประเด็นก็คือทำไมในโปรแกรมนี้ทำไมมันไม่ขายในโปรแกรมนี้เลยเนาะ ก็งงเหมือนกันนะครับ ประมาณนี้แหละสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็รอลุ้นกันนะครับ สวัสดีครับผม ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง JOETHZ ด้วยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะจากช่อง JOETHZ นะก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับสวัสดีครับผม